สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาปะกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเจ้า เรามาดูสภาพอากาศตีผ่านมากันก่อนเจ้า แต่ว่านี่ภาคเหนือของเราก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ และมีรายงานอุณหภูมิสูงสุดเจ้า วัดแต่ว่านี่ได้ สี่สิบจุดสี่ องศาเซลเซียส ที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางเจ้า และก็ยังคงมีรายงานฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแฮงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางแห่งเจ้า โดยตีมีรายงานปริมาณฝนสูงสุดแต่ว่านี่วัดได้ สามจุดห้า มิลลิเมตร ตีอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์เจ้า และแต่ว่านี่เจ้าศูนย์อุตุนิยมวิทยาก็ได้รับรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์พายุฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแฮงในพื้นที่อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ส่งผลให้บ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายเจ้า และเช้านี้เจ้ากรมอุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็มีการแถลงข่าวเตือนอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน โดยวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด มีนาคมนี้จะมีฝนฟ้าคะนองก่อน หลังจากหั้นจะมีอุณหภูมิลดลง เชิญรับฟังได้เลยเจ้า
ประเทศไทยกำลังเปลี่ยนผ่านจากลานีญาไปสู่สภาวะที่เป็น normal นะครับก็เป็นส่วนเสริมกันที่ทำให้ตัว มวลอากาศเย็นลงมาได้ดีขึ้นนะครับปัจจัยนี้นะครับก็จะทำให้เกิดอากาศแปรปรวนในประเทศไทยตอนบนมีฝนตกหนัก บริเวณภาคใต้โดยเฉพาะยิ่งฝั่งตะวันออกนะครับคลื่นลมแรงคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะครับโดยจะมีผลกระทบในช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ มีนาคมนะครับ จังหวัดที่จะได้รับผลกระทบระดับแรกๆก็จะเป็นภาคอีสานนะครับตอนฝั่งตะวันออกนะครับก็จะมีพายุฤดูร้อนพายุฝนตกหนักลูกเห็บได้ในบางพื้นที่ในช่วงวันแรกที่มวลอากาศเย็นระลอกใหม่เนี่ยเคลื่อนลงมานะครับก็อยู่ในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นะครับหลังจากนั้นก็จะมวลอากาศเย็นก็จะขยับพื้นที่เข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นมากขึ้นนะครับอุณหภูมิก็จะเปลี่ยนแปลง ลดลงอย่างรวดเร็วในช่วงวันแรก โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะมีอุณหภูมิลดลงได้มากถึง ห้าถึงแปด องศาเซลเซียสนะครับส่วนภาคอื่นๆก็จะลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสในวันถัดมานะครับ โดยจนกว่าจะหมดตัวเอฟเฟกต์ถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับ ซึ่ง
ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันเจ้า
ส่วนสภาพอากาศในวันนี้นะครับผมก็เป็นอิทธิพลของความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเนี่ยที่ปกคลุมแถวบริเวณภาคเหนือตอนบนนะครับทำให้ภาคเหนือของเราเนี่ยมีอากาศร้อนโดยทั่วไปนะครับประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยพัดมาปกคลุมแถวบริเวณภาคเหนือตอนล่างครับทำให้บริเวณภาคเหนือตอนล่างเนี่ยอาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เป็นบางพื้นที่ครับผมในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับจะเห็นได้ว่าท้องฟ้าบริเวณภาคเหนือเนี่ยท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งนะครับ สำหรับการคาดหมายปริมาณฝนในวันนี้ครับผมจะเห็นว่าฝนส่วนใหญ่จะอยู่แถวบริเวณภาคเหนือตอนล่างครับผมแถวตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับผม ในวันพรุ่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับฝนก็จะน้อยลงไปครับแต่ว่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่แถบภาคเหนือตอนล่างนะครับผม แล้วก็ในวันอาทิตย์นะครับฝนส่วนใหญ่ก็อยู่ทางซีกตะวันออกของภาคเหนือนะครับโดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนล่างครับผม สำหรับการคาดหมายอุณหภูมิในวันนี้ครับบริเวณภาคเหนือตอนบนครับช่วงบ่ายวันนี้ครับอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาครับต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาครับสำหรับบริเวณภาคเหนือตอนล่างครับอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนนะครับผมช่วงบ่ายวันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศาครับต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาครับ สำหรับค่าการระบายอากาศนะครับจะเห็นได้ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วบริเวณภาคเหนือครับค่าการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงระบายได้ดีนะครับผม
และสุดท้ายนี้เจ้า ภาคเหนือของเฮาก็มีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีอากาศร้อนจัดได้ในบางพื้นที่ และมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแฮงเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง ก็ขอให้ป้อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อน และระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแฮงที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ตัวนะเจ้า และถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ตีเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หรือสามารถติดตามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือติดขึ้นได้ตามหน้าจอนี่เลยเจ้า และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน